โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม GOGI TV และนี่คือ Undertale ใน part ที่ 3 ไปกันต่อ ทำไมมันขาวโพลนอย่างนั้นหิมะปกคลุมเต็มตัว เอาละกู พาเพลัสมาไงวะ มนุษย์ เดี๋ยวข้าจะเล่าถึงความรู้สึกที่ซับซ้อนให้ฟังแล้วกันนะ ความรู้สึกมันก็เหมือนกับ การมีคนรักพาสต้าอีกคน การที่ได้ยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการแก้ puzzle การเป็นคนที่ฉลาดเท่เจ๋ง ความรู้สึกเหล่านั้น ต้องเป็นสิ่งที่แกกำลังรู้สึกในตอนนี้แน่เลย ฉันก็นึกภาพถึงความรู้สึกนั้นอยู่ละ แต่หลังจากนั้น ฉันผู้ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยสงสัยถึงการมีเพื่อนเยอะๆ ฉันสงสารแกจริงๆ เจ้ามนุษย์ผู้โดดเดี่ยว แต่ไม่ต้องห่วงไป เพราะตอนนี้แกจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ฉันพระรัตผู้ยิ่งใหญ่คนนี้จะเป็นเพื่อนฉันใช่ไหม ไม่ อ้าว ไม่นี่มันผิดมหันต์เลย ฉันเป็นเพื่อนแกไม่ได้ แกเป็นมนุษย์ ฉันต้องจับแก แล้วก็นำไปสู่ความฝันอันสูงส่งของชีวิตฉัน พลัง อำนาจ ความมีชื่อเสียง พาเพลัสผู้นั้น จะต้องถูกจรัสขึ้นมาใหม่ เป็นบุคคลใหม่ของ Royal Guard เอาไอ้เหี้ยละ พาเพลัสขวางทางไว้ เอาละกู สแปร์ได้ไหม พาเพลัสขวางทาง มีอะไรเนี่ย จีบ จีบ เดี๋ยวจีบเนี่ยนะ ในสุดแกก็เผยความรู้สึกใต้ก้นบึ้งมาสักที ฉันพอจะเข้าใจอยู่หรอก ฉันทำสปาเกตตี้ได้กับไออันขวาคืออะไรอะ เลือกอันขวาแล้วกัน มนุษย์นี่จำดีซะจริง แต่ฉันก็ทำให้พอฉันเข้าใจ แต่ไม่ค่อยเดททีหลังเลยจากฉันจับเจ้า มันยังไงเนี่ย แล้วมันจะตีกูโดนไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ปาปารัสกำลังคิดอยู่ว่าจะสวมอะไรในวันออกเดท คือได้แน่ๆเงี้ยเหรอ ลองดูถูก จะทำได้ไงกัน แกไม่ต้องมาโกหกความรู้สึกตัวเองหรอก จีบอีกอะ บอกว่าค่อยไปเดทกันทีหลัง ครับ แล้วกูต้องทำอะไรอะ พาเปรัสเอามือไขว้หลังหู <laughs> อันนี้คือกำลังเขินกูอยู่ ไม่จำเป็นต้องหลอกตัวเองเลย การกระทำแกมันเด่นชัดอยู่แล้ว ไม่แล้วกูต้องทำอะไรอะกูต้องเลือกอะไรอะตอนเนี้ย เราสแปร์บ้างดีกว่า แกไม่อยากจะสู้ใช่ไหม งั้นมาดูกันว่า ถ้าเป็นการโจมตีสีน้ำเงินแกจะรับมือได้ไหม สบาย อะไรเนี่ย เป็นไง เออ เหลี่ยมอันนี้คืออะไรอะ แกเป็นสีน้ำเงินแล้ว แล้ว โอ้ว้าว นั่นแหละการโจมตีฉัน อะฮิฮิฮิ โอ้ แย่ละ จีบไม่ได้เลยวะ มันดื้อมาก โอเค คือมันสู้ยากชิบเป่งเลยเนี่ย เอ้า ทีนี้ก็ง่ายที่จะจับตัวแกแล้ว ฉันจะพาแกไปในโซนขัง ที่แซนเรียกว่าเป็นกรง ไม่ก็บ้านหมา นี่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  อ้าว กูแพ้เหรอ อะไรวะ โอเค เราเดินกลับมาหาบาเบลัสอีกรอบ คือบาเบลัสมันไม่ฆ่าหรอกเว้ย มันเอาเราไปขังแทน กลับมาอีกแล้วเหรอ ทีนี้มีเหตุผลอะไร อยากจะสู้นักหรือไง แต่ว่าฉันก็จะเหนื่อยมากแล้ว สู้กับบาเบลัสไหม เอาไม่ดีกว่ามั้ง <laughs> no โอเค ฉันก็จะตอบรับสิ่งที่แกต้องการแล้วกัน เยี่ยม โอ้ no ฉันไม่สามารถหยุดมนุษย์อย่างแกได้ อันใดต้องผิดหวังในตัวฉัน และฉันคงจะไม่ได้เข้าร่วม Royal Guard ฉันก็คงจะไม่มีเพื่อนอีกต่อไปแล้ว จะพูดอะไรดี มาเป็นเพื่อนกัน ขี้แพ้เลย มาเป็นเพื่อนกันดิ จริงเหรอ จริงเหรอ จะเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ โอ้ งั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยอมได้ ว้าว ฉันมีเพื่อนแล้ว ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเพื่อนต้องได้จากการสร้าง puzzle ต้องต่อสู้กับมัน เพื่อให้ผ่านมาถึงจะเป็นเพื่อนกันได้ เดินไปจนสุดขอบถ้ำ มันจะมี barrier เหลืองๆอยู่ ตรงนั้นจะเป็นทางออกอะนะ แต่คนที่ออกไปได้ต้องมีพลังเปี่ยมล้นอย่างแก นั่นแหละคือเหตุผลที่ มนุษย์อย่างแกควรจะเข้าไปเพื่อเปิด barrier อ๋อแต่ฉันเกือบลืมเลย ถ้าจะผ่านไปจะต้องเจอกับราชาด้วย ราชาของเหล่า monster ซึ่งนั่นก็ดี เขาก็เป็นแค่คนที่ขนฟูฟอกเฉยๆ ทุกๆคนรักเขา แกแค่เดินเข้าไปแล้วก็บอกว่า ขอโทษนะครับคุณดีมเบอร์ คือผมต้องการจะกลับบ้านครับ แน่นอนว่าเขาจะพาแกไปที่ barrier แต่ยังไงก็เถอะ เราคุยกันมามากพอแล้ว ฉันจะกลับบ้านแล้วล่ะเพื่อนสุดหล่อของฉัน แล้วค่อยออกไปเดทกันล่ะ นี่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  แล้วทำไมมันเดินอย่างนั้นวะเนี่ย โอเค ไปเดินจนสุดขอบถ้ำใช่ไหม อุ๊ย มีน้ำตก ตรงนี้คืออะไร กดไม่ได้ คือตัวมันเดินขาไม่ขยับเลยนะ อุ้ย โย่ แกก็เห็นเธอเหมือนกันเหรอ คือ เธอค่อนข้างจะหนาวอ่ะ คือฉันก็ไม่ได้อยากจะไปบอกครอบครัวฉันอะไรนักหรอกนะ นี่ดอกไม้ข้างๆฉัน ทำไม Echo Flower เซฟก่อนดีกว่า 120 นาทีแล้วเหรอ แฟน ไงฉันทำงานอยู่ที่เนี่ย ก็ว่าจะไปพักอะ จะไปกิมบรีอยากจะไปไหม ไปดิ เจ๊ง งั้นฉันจะเลิกงานตอนนี้เลย เอา <laughs> เลิกไวจังวะ ตรงนี้ฉันรู้ทางลัดน่ะ เร็วดีใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว อันนี้มึงวาร์ปแล้ว เฮ้ยทุกคน งายแซนงายแซน โอ้ยยินดีที่ได้เจอนะแซน แซนซี่ เฮ้ยแซน ไม่ใช่ว่าเพิ่งมากินข้าวไปเมื่อ10 นาทีก่อนเหรอ ไม่นะ ฉันกินข้าวเช้ามาเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนต่างหาก ฮะ มึงเล่นมุกอะไรกันเนี่ย โอเค นั่งเลย พ่อมึง แผ่นเฮียนี่ บางทีมันก็มีคนมาวางไอ้แผ่นตดวางไว้บนโต๊ะอะนะ ยังไงก็เถอะสั่งอาหารกัน อยากจะกินอะไร เฟรนช์ฟรายหรือเบอร์เกอร์ เอาเป็นเบอร์เกอร์แล้วกัน เลือกได้แจ๋ว เกมบรีงั้นเอา double burger เบอร์เกอร์2ชิ้น แล้วแกคิดยังไงกับน้องชายฉันล่ะ ก็เจ๋งดีนะ แน่นอนเขาเจ๋ง เขาก็พยายามแต่งตัวให้มันเจ๋งอยู่ทุกๆวันนั่นแหละ อะไรวะเนี่ย แล้วเขาก็ ซักเสื้อ คือการสวมมันไปอาบน้ำด้วยอ่ะ <laughs> เออโอเคก็ยังดีที่ใส่ไปอาบน้ำ นี่เอา อยากได้ซอสมะเขือเทศไหม สักหน่อย ซอสมะเขือเทศเหรอ เอาดิ ได้ หยิบซอสมะเขือเทศ ฝาร่วง ซอสมะเขือเทศหกเต็มโต๊ะ อุ๊บ โอ้ ไม่เป็นไรหรอก จะเป็นของฉันอ่ะ ฉันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ แล้วเกาดากอะไรตรงนั้นอ่ะ จะเท่จะเจ๋งหรือไม่ ยังไงพาปรัตก็ทำให้เหนื่อยใช่ย่อยใช่ไหมล่ะ เพราะเขาพยายามจะเป็นส่วนหนึ่งของรอยัลการ์ด วันหนึ่งเขาจะต้องมุ่งหน้าสู่รอยัลการ์ดให้ได้นะสิ แล้วก็ ขอร้องให้เขาได้ไปเป็น หนึ่งในรอยัลการ์ดด้วย ซึ่งแน่นอนเธอปิดประตูและไล่เขาออกมาเพราะนั่นมันเที่ยงคืนแล้ว วันถัดมาเธอตื่นขึ้นแล้วก็ยังเห็นเขากำลังนั่งรออยู่ เธอเห็นถึงความพยายามจึงตัดสินใจ ฝึกซ้อมให้เขาออกเป็นนักรบ ซึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการนะ โอเค ฉันอยากจะถามอะไรหน่อยอะ หืมทำไมต้องเราสองคน เคยได้ยินพวกเรื่องเล่าดอกไม้ ดอกไม้พูดได้ไหม ดอกไม้พูดได้ตัวอักษรสีเหลืองนี้หมายความว่า ไม่เคยนะ ดอกไม้พูดได้ ถ้านึกออกก็แค่ฟาวี่อ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะบอกแล้วกัน The Echo Flower อ้าวไอ้อันนี้เคยได้ยิน คือเวลาเราพูดอะไรใส่มัน มันก็จะตอบกลับเรามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเรื่องที่จะบอกก็คือ ปาปรัตบอกฉันเรื่องสิ่งที่น่ามหัศจรรย์น่ะ คือ เมื่อไม่มีใครอยู่รอบๆเรา ดอกไม้นี่จะปรากฏตัวขึ้น โผล่ไปหาเขา จะคอยบอกคอยเล่าคอยให้กำลังใจ เจ๋งดีใช่ปะล่ะ แต่อาจจะมีคนใช้มันเพื่อเล่นผลประโยชน์บางอย่าง ก็ระวังเอาไว้แล้วกัน ขอบใจ เอา แล้วมันตึงเมื่อกี้แหละแล้วก็ผ่อนคลาย โอเค พักมานานแล้ว ไม่อยากจะพักอะไรนานมาก ยังไงก็เถอะ แล้ว จ่ายบิลให้ฉันได้ไหม 10,000 บาท ไม่มีตังค์โว้ย ลองตอบเย็ดไหม เพราะเราไม่มีตังค์อยู่ละ อ่ะ หลอกเล่นนะกิลบรี เซ็นใบเสร็จชื่อฉันเลย เขาเรียกว่าอะไรอะเซ็นชื่อฉันไว้เลย ยังไงก็เถอะ ฉันว่ามีเรื่องอยากจะบอกนายอะแต่ว่าฉันลืมไปแล้วอะเอา ไอ้บ้า โอ้โห คือเรามาพักผ่อนเฉยๆไง แล้วคือเราต้องเดินมา เดี๋ยวปาไปรัตโย่ นี่แกกลับมาเพื่อมาหาฉันสินะ คงคิดจริงคิดจัง เลยสิ งั้นฉันจะพาไปในที่ที่เราจะใช้เวลาสุดพิเศษร่วมกันนะ ใช้เวลาให้มันคุ้มค่ากันไปเลย พากูไปที่ไหนเนี่ย แล้วจะเดินวนทำไม บ้านฉัน ไอ้บ้า แกจะเดินวนทำไม ไหนครับ เราคุยกับเขาไม่ได้เหรอ แล้วมามองหน้ามองตาม <laughs> ดูมันมอง ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็บินได้แล้วสักพัก ยินดีต้อนรับสู่บ้านฉัน Enjoy และ take your time ก็คือ สนุกสนุก enjoy แล้วก็ใช้เวลา และไอ้ห้องนี้ทำไมมีไฟ ห้องล็อก โอเค ห้องเนี้ย นั่นห้องฉันอะ ถ้าเกิดสำรวจรอบๆเสร็จแล้วก็ เราจะเข้าไปข้างในแล้วก็ จะไปใช้เวลาอยู่ในนั้น ที่คนเดทเขาทำกัน เพราะฉะนั้นขอสำรวจข้างนอกก่อน นี่คือหินที่พี่ชายฉันเลี้ยงไว้อะ ลืมให้อาหารบ่อยๆอะฉันเลยต้องรับผิดชอบ มึงเลี้ยงหินไว้เหรอเนี่ย แล้วเดินตามมาทำไม ตรงนั้นมันคือที่ อะไรวะน่ะ จับมันจับมัน แล้วหมาไปอยู่อะไรในนั้น วอวอวอแซน หยุดทำเสียงอะไรนั่นดิ ปั่นป่วนสุดๆ เข้าห้องได้เลยไหม นั่นห้องฉัน เออ ไป เอาแล้ว เราจะเริ่มจากอะไรดีล่ะ จะเริ่มเดทเลยไหม Hang out เหรอ Hang out start มา เรามาเริ่ม Hang out กันดีกว่า ไม่ต้องห่วงไป ฉันอะไรวะสะกดเขาเตรียมพร้อมโดยไม่ใช้ชื่อบาเบลัสอะไรสักอย่างอะ เพราะฉะนั้นเรามาใช้ช่วงเวลาที่ดีด้วยกันลำดับแรกกดตัว C ในคีย์บอร์ด แสดงค่าสถานะความสนิทกันครับ ตัว C เหรอ วัน Friday วันนี้วันศุกร์เหรอ ว้าว ขึ้นมาเต็มเลย พร้อมที่จะเริ่ม step 2หรือยัง step 2ก็คือ ฉันจะขอแกออกเดท เพราะฉะนั้นมนุษย์ ปาปรัสผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้จะขอออกเดทแก Yes or no Yes จริงเหรอ เจ๋ง งั้นก็เข้าส่วนของช่วงที่3แล้ว step ที่3ก็คือ เราจะต้องใส่เสื้อ ที่จะแคร์สายตาคนข้างหน้าเพื่อเอามาโชว์คนที่แคร์อะไรสักอย่าง โอเค แต่เดี๋ยวนะ ถ้าพูดถึงการสวมเสื้อ ในการออกเดทแล้วนั่นหมายถึง ตอนนี้แกก็สวมเสื้ออยู่ไม่ใช่เหรอ นั่นหมายความว่า แกใส่เสื้ออยู่ ไม่แสดงว่ามันจะต้องเป็น ก็คือแกอยากที่จะเดทกับฉันมาตั้งแต่เริ่มแล้วงั้นเหรอ GS ไม่ แกวางแผนไว้ทั้งหมดแล้ว แกวางแผนการออกไปเดทได้ดีกว่าฉันอีก ไม่พลังแห่งความสนิทสนมนี่มันอะไรกัน โอ้ พลังแห่งการสนิทสนมอีแกอย่าคิดว่าแกจะล้มฉันได้ล่ะยังก่อน ปปรัสผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ ก็มีแผนในการออกเดทมาเหมือนกัน ดูดีๆแกจะได้เห็นเสื้อที่ฉันสวมอยู่ตลอดเวลา ในความจริงแล้ว ฉันใส่มันอยู่ตลอดเวลาเล่นละ แต่ยังไม่มีใคร พอที่จะให้ฉันได้แสดงมันออกมาเพราะนั้นรอแป๊บ ไหนคิดว่าไง รักหรือเกลียด ชอบ ไม่ มันจะ damage แรงเกินไปแล้ว ดูนพลังความสนิทกู ยังไงก็เถอะ แกคิดจริงๆเหรอว่าฉันไม่ได้ซ่อนลูกไม้อะไรไว้ในการแต่งตัวเนี่ย เพราะในความจริงแล้ว ยังมีความลับของการออกเดทอยู่ แกลองหาความลับของฉันให้เจอ ซึ่งสิ่งนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นแน่ กด Z เลื่อนหัวใจไปแล้วกด Z เราต้อง เลือกเหรอว่าส่วนไหนคือความลับ หมวกอะ หมวกกันเหรอ หมวกของฉัน หมวกของฉัน เฮ้ นั่นแหละคือความลับ แกเจอแล้ว มันทำให้ฉันไม่มีทางเลือก ฉันจะต้องนำเสนอ ให้แก เปิดหรือไม่เปิด แม่งมีของขวัญอยู่ในหมวก เอาเปิดมา What the fuck สปาเกตตี้เหรอ แกรู้ไหมมันคืออะไร ไม่รู้อะ ก็ตรงนั้น แกช่างไม่รู้เลย เพราะความจริงแล้วมันคือสปาเกตตี้กูรู้อยู่แล้วล่ะ ไอ้เหี้ย มันคือพาสต้าที่ฉันวางแผนไว้ มันใช้ได้ผลใช่ไหมล่ะ พาสต้าจากมาสเตอร์เชฟพาเปรัสเนี่ย ใช้เวลาทำมาอย่างยากลำบาก จะกินไหม กินก็เอาไปทิ้ง อ่ะกินนะกูกินนะ คุณหยิบลูกชิ้นมา แล้วก็แซ่บๆไปหนึ่งคำ รสชาติของมันอธิบายได้ยาก เป็นไง แก love ในการทำอาหารของฉันไหม บอกเลยว่า เนี่ยมันยากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้อะฮืออะฮืออะฮือโอ้ยจะทะลุ <laughs> ทะลุหลอด มนุษย์ มันเสร็จหมดแล้วล่ะ เรื่องที่อยู่กับฉันก็เสร็จหมดแล้วทุกๆอย่างทุกๆอย่างที่ทำแกเพียงพูดว่า เพียงแค่ทำให้ฉันมีความสุข ได้ใช้เวลาได้มีความรู้สึกร่วมกัน เวลานี้ฉันจะต้องบอกความจริง ฉันพาเพลัส แกดูสนใจนักสนใจหนา แต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ดี ฉันดีใจที่เราเป็นเพื่อนกัน และก็คงจะเป็นได้แค่นี้ อะไรอ่ะ ฉันก็พอจะเข้าใจสถานการณ์อยู่นะ คือจะลองไป hang out กับบอสฉันดูไหมล่ะ สนิทสนมกันเข้าไว้ มันน่าจะดีอ่ะ ก็คือการมาเป็นเพื่อนกันได้ไง นี่นี่นี่ แล้วก็อีกอย่างนะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ฉันอะโทรมาได้ทุกเมื่อ จะคอยรับ เพราะฉะนั้นฉันจะไปแล้วนี่นี่ คือสรุปเดทล้มเหลวปะเนี่ย ประตูล็อกไว้อะ เออล็อกไว้อะ เอ้า มันล็อกอะ เอ้าอะไรวะเนี่ย โอเค สรุปห้องแซนเข้าได้ยัง ยังล็อกอยู่โอเค Determination เราไปเดทกับไอ้ปาเปรัส15 นาทีเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยมาครั้งหน้านะ โอเค กล่อง ไม่มีอะไร เราไม่ได้เก็บอะไรไว้ เก็บไว้อย่างเดียว เก็บอะไรไว้ก็ไม่รู้ อุ๊ย หิน ถ้าโดนน่าจะเละ แต่ไม่โดนหรอก ยาก อู้ อุ๊ย มีเงาด้วยเว้ย แล้ว ที่ไหนครับ มีพุ่งหญ้า What the hell ปาเปรัส ไงอันได้ คือฉันมีเรื่องจะมาแจ้ง จำเรื่องมนุษย์ที่เล่าได้ไหมฮะ ฉัน ใช่ ฉันเคยสู้ ฉันสู้กับมันอย่างกล้าหาญเลย ถ้าพูดถึงเรื่องการจับตัวแล้วก็ ยัง เหมือนฉันจะเหนื่อยมากก่อน นะอันใดแต่ตอนสุดท้ายฉันก็ล้มเหลว จะไปลากดวงวิญญาณมาเลยเหรอ ฉันว่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องทำลายเลยก็ได้นะ คุณเข้าใจไหม เข้าใจไหม โอเค ฉันเข้าใจ ฉันจะช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกันนะ โอ้ยเจ๊ย ชิบหายแล้ว นิ่งไว้ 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 เกือบ ไปซะ โอ้ยเฮีย เกือบแตก ตัวอะไรวะเนี่ย ไอตัวนั้นนี่ว่ะ โย่ เห็นตอนที่เธอมองมาที่แกไหม โคตรเจ๋งเลย เหลือจะเชื่อ แกทำให้เขาสนใจในตัวแกได้ไงอ่ะ ไปเถอะ ไปดูเขาจับคนร้ายกัน สะดุดล้มอีก เซฟก่อนละกัน ด้วยพลังปณิธาน 137 นาทีแล้ว ไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย มันติดหัว ปล่อยไว้ แล้วก็ปล่อยไว้ เอามาปล่อยไว้ แบบนี้ เยี่ยม เจอ monster ไม่ค่อยได้เจอ monster เท่าไหร่ ดีก่อน โอเค ทำไมอะทำไมมันไม่โตอะ มันต้องใช้4ต้นป่ะถึงจะโต โอเค reset ได้ ลองมาปล่อยแนวนี้ มันจะใช้4อัน ใช่ไหมวะ แล้วเราค่อยเดินลากตรงมา แล้วทำไมเพลงมันดังจังวะ ลองดู เฮ้ยได้นี่ไง ได้ด้วย เยี่ยม เสียงโทรศัพท์เข้า ฮัลโหล นี่ปาไปรับนะ หากจะถามว่าได้เบอร์มายังไงแล้วก็ง่ายมาก ฉันก็เพียงแค่สุ่มเบอร์จนกว่าจะเจอง่าย และนี่ยังอยู่ใช่ไหม คือเพื่อนฉันมาถามว่าแกได้สวมผ้าโพกหัวนั่นเท็จหรือจริง จริงไปแล้วกันนะ อ๋อ งั้นแกคงสวมผ้าโพกหัวอยู่จริงๆสินะ งั้นวิ่งๆนะ เจอกัน ถามไปทำไม เมื่อนานมาแล้วเหล่ามอนสเตอร์มักจะมาขอพรต่อดวงดาวฟากบนฟากฟ้า ได้ยินเสียงนั้นแว่วออกมา ถ้าทำด้วยใจจริงแล้วก็จะได้พรนั้นจะสมหวังอะไรสักอย่าง อันนั้น แล้วนี่อะไรวะเนี่ยหนีก็ <laughs> มอนเมื่อกี้น่ารักดีเนาะ ดู telescope ไหมกล้องส่องดาวฮะ เช็คที่กำแพง ฮะ ทำไมถึงไม่เขียนว่าเช็คที่กำแพง และนี่คืออะไรดวงดาว ไม่ใช่ ไม่รู้ ไปเช็คที่กำแพงเหรอ กำแพงไหนก่อน อันนี้เหรอ นี่มันห้องขอพร กำแพงไหนนี่ปะ เย้ย เข้าได้ด้วย ทางนี้เดินลงไม่ได้ฮะ เอ้า พากูไปไหนวะเนี่ย สวัสดีครับ โอ้ ชิปหอย อันได้ เดี๋ยว ใจเย็นๆ นี่จะฆ่ากันเลยเหรอ ใจร่มๆ โอ้ ชิปหายละ อุ้ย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 เฮียละเฮียละเฮียละเฮียแล้ว อ่ะได้ อ่ะได้ค่อยๆพูดค่อยๆ แล้วมันจะหลบยังไงวะกูถามจริง ค่อยๆพูดค่อยๆจาครับ อาย ชิบหอยละกู โอ้ยโดนทุกเม็ดทุกหน่วย เฮ้ยเฮ้ย มันปลาสุ่มแล้วนะเมื่อกี้เกือบ อย่าบอกชิปหายแล้ว ไม่เจอหรอก ทุกคนพระเจอไหมอุ้ย อ้าวไอหมอนี่ไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเควางไว้ รอด ไอหมอนี่โผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แล้วมันไม่โผล่มาหาเราแล้วเนาะเฮ้ยนี่ไงโผล่มาแล้ว มันชื่อตัวอะไร เดี๋ยวเห็นไหม อันไดพึ่ง จับฉัน อยากได้รับความรู้สึกนั้นอีกจังเลย ดึงแก้มซะหน้าเบี้ยวเลย แต่ไม่ต้องห่วง ฉันมั่นใจว่าเดี๋ยวฉันก็เห็นเธออีกรอบโอ้โหวิ่งล้มอีกอะ ไปไหนของแกวะ ชีส ที่ถูกแช่มานานและถูกคริสตัลเมจิคอล วางติดอยู่บนโต๊ะ โอเค ใช้พลังแห่งปณิธาน ในการ save 144 นาทีเลยโอเคครับทุกคนครับก็น่าจะพอแค่นี้